สวัสดีค่ะ ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ มาก่อนอื่นนะคะ สนุกสนานเบิกบานกันก่อนเรียกพลังงานของความสุขให้กับตัวเองนะคะ วันนี้จะทำมาหากินอะไรก็แล้วแต่จงใช้ความสุขในการนำหน้านะคะ อ้าวขอให้รวยปังๆค่ะ ขอให้มีชื่อเสียง มากำกับจิตตัวเองนะคะด้วยเพลงที่มันความหมายดีๆกันก่อนเลยนะคะนะทุกครั้งที่เอามาฝากจะเอาความสนุกสนานเบิกบานเอามาฝากเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ มันเป็นพลังงานดีๆจงรับเอาไปนะคะอย่าคิดเยอะ อย่าป่วยสิ้นไหลโลขาทั้งชาตินี้ชาติหน้า
ตลอดไป
ใคร
ทำการขาย
ขายดีขายดี หากใครเป็นหนี้ ขอให้หมดเร็วไว
หากว่าใครคิดเงิน
อ้าวใครคิดเงิน ขอให้จงได้เงินค่ะ
หากใครคิดทอง
ขอให้ทองเต็มให้หากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดี
ตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส ขออวยพร
ให้ท่านทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
เดี๋ยวอะไรมันก็ดี
อ้าวเดี๋ยวอะไรมันก็ดีค่ะ
รวยปังปังปัง
ดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่
จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี
จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้
ขอให้รวยปังปัง
อ้าวขอให้รวยปังปังค่ะ
เปรียงเปรียง
ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย
หนุนช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไหลโลขาทั้งชาตินี้ชาติ
หน้า ตลอดไป
อ้าว อย่าคิดเยอะนะคะวันนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขจะลุกขึ้นมาทำอะไรก็ใช้ความสุขนำหน้านะคะวันนี้นะคะทิพย์ขึ้นหัวข้อไว้ว่าเราคือคนกำหนดทางของเราเองเช่นเดียวกันวันนี้การที่ทิพย์ลุกมาเต้นลุกมาสนุกสนานเบิกบานเฮฮาลุกขึ้นมาแบ่งปันสิ่งดีๆเพราะอะไรเพราะทิพย์กำลังนะคะกำหนดเส้นทางให้กับชีวิตตัวเองเช่นเดียวกันวันนี้ลุกขึ้นมารับความสุขเอาลุกขึ้นมารับความสุขไม่พอเรายังแบ่งปันนะเพื่อแผ่นะคะให้กับเพื่อนๆที่เรียกอะไรนะเพื่อนร่วมโลกเราต้องพูดอย่างนี้เนาะ ตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้
ขอให้รวยขอให้รวย รวยปังปังปัง
ดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่
จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
ใครที่อยู่
ตรงนี้ ขอให้รวยขอให้รวย
อ้าวรักไม่รักฟ้านะขอให้รวยขอให้รวย หนึ่งเพลงหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงนะคะนะ สวัสดีค่ะทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะวันนี้นะคะทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆนะคะเหมือนเดิมนะคะพร้อมสาระความรู้ดีๆที่สำคัญเห็นไหมมาถึงก็มอบความสุขให้กันก่อนเลยรอยยิ้มความสนุกสนานเบิกบานเพราะความสุขเราต้องใช้มันเยอะๆมากนะคะเพราะอะไรวันนี้เราถ้าเป็นคนหนึ่งที่อยากจะขับเคลื่อนชีวิตแต่ถ้าเราไม่มีความสุขไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีพลังงานด้านดีเลยเราจะเป็นคนหนึ่งที่แบบโอ้โหทำอะไรไปด้วยแบบ เอื่อยเชยเชยสักพักคุณก็จะหยุด <laughs> เพราะอะไรคะเพราะคุณทำไปด้วยความเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายคุณไม่ได้มีความสุขในการทำแต่ถ้าวันนี้เราจะเขาเรียกอะไรอะ เราจะลุกขึ้นมาสร้างชีวิตแน่นอนค่ะพลังงานที่มันจำเป็นและสำคัญนั่นก็คือพลังงานแห่งความสุขนะมันจะทำให้เราเนี่ยมีเรี่ยวแรงมีพลังในการที่จะเดินต่อไปไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะเจอเรื่องทุกข์เรื่องเครียดเรื่องอะไรก็ที่มันมาบั่นทอนความรู้สึกของคุณแต่ถ้าคุณมีพลังด้านบวกๆความสุขสนุกสนานเยอะจนกลบอารมณ์แบบ ด้านลบๆได้นะคะคุณจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถแบบทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้เพราะคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจตัวเองได้ตลอดเวลานะคะอ้าวทิพย์เป็นใครมาจากไหนนะคะทิพย์เนาะเป็นสาวโรงงานมาถึง19ปีนะคะก่อนจะผ่านมาเป็นช่างตัดผมชายวันนี้นะคะเป็นคนหนึ่งที่โดนโควิด <laughs> โดนโควิดนะคะมันก็นำเข้ามานะ โดยที่เราเนี่ยเขาเรียกอะไร ไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนแต่มันมีผลกับเรามาโอ้โหยาวนานถึง2ปีแล้วเนาะมันมีผลกับเราเข้าปีที่3แล้วนะคะแต่วันนี้ก็ไอ้เพราะโควิดเนาะมันเรียกวิกฤตมันมาพร้อมโอกาสมันทำให้ทิพย์นะคะเริ่มเปิดมุมมองตัวเองใหม่ๆโดยหันตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์เพราะวันเราได้มีโอกาสเนาะตอนที่โดนสั่งปิดร้านนะ <laughs> โดนสั่งปิดร้านนะอยู่บ้านค่ะจากที่ไม่เคยดูไลฟ์สดเลยไลฟ์สดเขานะนั่งดูได้นั่งดูเจอผู้หญิงคนนึงนะคะที่เขาติดลบนะเป็นหนี้เป็นสินโอ้โหพลุงพลังทั้งที่เขาเป็นคนขยันแต่เนื่องด้วยว่าอะไรอ่ะเนื่องด้วยว่าเขาเนี่ย เขาเรียกอะไรอะ ยังไม่เจออาชีพยังไม่เจอหนทางยังไม่เจอช่องทางที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้จนวันหนึ่ง เขาได้เข้ามาทำเกี่ยวกับออนไลน์ขายสินค้าในโลกออนไลน์มันเลยทำให้เขาเรียกอะไรนะ มันแบบ มันโตเร็วโตแบบก้าวกระโดดเพราะในโลกออนไลน์เรากำลังขายของกับคนที่ไม่รู้จักเลยทั้งๆเพราะอะไรคนไม่รู้จักมันเยอะมาก ในขณะที่คนรู้จักบางทีเรารู้จักยังไม่ถึง100คนด้วยซ้ำในชีวิตนี้ใช่ไหม นี่แหละเพราะอะไรคะเพราะว่าถ้าในโลกความเป็นจริงนะเราก็จะขายสินค้าให้แต่คนที่อยู่ละแวกเดียวกันถูกไหมแต่ในโลกออนไลน์ มันกว้างมากคนเยอะแยะมากมายมันเลยทำให้ทิพย์เนี่ยมองเห็นนะสิ่งที่เขากำลังสื่อสารออกมาสิ่งที่เขากำลังพูดมันเลยทำให้เราเก็บกลับมาคิดไงว่า ใช่ว่ะตลอดเนาะการทำงานเราอะเราเป็นสาวโรงงานมาถามว่าขยันไหมโคตรขยันค่ะแต่ว่ามันมีเพดานของรายได้ทิพย์ขยันให้ตายทำงานถวายหัวแค่ไหนทิพย์ก็ได้แค่ค่าแรงขั้นต่ำจนวันหนึ่งเมื่อเรามาฟังเขามันเลยทำให้เราเริ่มเปิดมุมมองความคิดว่า ในโลกออนไลน์ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยถ้าขยันก็ได้ถ้าเราเรียกว่าถ้าเราขยันเราก็สามารถที่จะรอดในโลกออนไลน์ได้รายได้ไม่มีเพดานของรายได้แต่มันต้องเกิดจากการที่เราต้องเข้ามาเรียนรู้เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์เราทำไม่เป็นเราไม่เคยสัมผัสกับงานนี้มาก่อนนะแต่วันนี้ถ้าเราบอกว่า ดูมันยากจังเลยอ่ะมันยุ่งยากอ่ะเราใช้โซเชียลไม่เป็นเรานู่นนี่นั่นสารพัด แล้วเราตัดสินใจไม่ทำเลย เห็นไหมคุณคือคนกำหนดชีวิตของคุณเองคุณคือคนกำหนดเส้นทางของคุณเองถ้าวันนี้ ก็รู้อยู่แล้วว่าโควิดมันมามันมีผลกระทบเราจะออกไปก็กลัวโรคภัยต้องไปเขาเรียกนะถ้าไปขายของที่อื่นคุณก็ต้องเช่าร้านเช่าแผงคุณต้องลงทุนสินค้าเยอะแยะมากมายนะคุณก็ต้องมานั่งคิดอีกว่าเฮ้ยวันนี้จะมีลูกค้าไหมฝนจะตกแดดจะออกไหมนั่นคือสิ่งที่คนมีหน้าร้านเขาประสบมา จะตั้งร้านทีก็ต้องรีบไปเพื่ออะไรคะเพื่อรีบไปตั้งร้านจัดของเตรียมไว้เพื่อที่จะรอรับลูกค้าที่มาเดินซื้อ เห็นไหมพอเสร็จปุ๊บเป็นไงคะจะเลิกก็เลิกยังไม่ได้คุณก็ต้องมานั่งไล่เก็บของของคุณอีกให้เรียบร้อยเนี่ยคือสิ่งที่คนที่แบบว่ามีหน้าร้านที่เขาขายสินค้าขายของกันเขาต้องแบบ เผชิญกับปัญหาแบบนี้เหมือนตัวทิพย์ตัดผมอย่างเงี้ย ตอนแรกมองว่ามันเป็นอาชีพที่มั่นคงมากเลยเนาะเพราะว่าอะไรคะเราอยู่กับที่มีคนเดินเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งเต้นหาใครเลยเขาจะเข้ามาหาเราเองเรามีหน้าที่แสดงฝีมือของตัวเองเพราะว่าเราตัดให้มันถูกใจเขาไหมเนาะแต่พอวันที่เขาเรียกอะไรอะ พอวันที่โควิดมันเข้ามา มันมาบอกนะมันมาส่งสัญญาณให้ทิพย์รู้ว่า สิ่งที่ทิพย์คิดตอนแรกมันไม่ใช่แล้ว นะโควิดมามันบอกอะไรเราหลายๆอย่างเนาะ มันไม่ได้มาให้ทำให้เรารู้สึกว่าแย่อย่างเดียวแต่มันมาบอกให้เรารู้ว่าวันนี้เราต้องเตรียมการอะไรให้กับชีวิตตัวเอง เห็นไหมทิพย์เริ่มมองหาหนทางว่าเราจะทำยังไงให้เรารอดอยู่ได้นั่นคือสิ่งที่ทิพย์ตอบตัวเองนะความโชคดีคือวันนั้นที่เราได้ดูไลฟ์สดนั้นและความโชคดีอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีตรรกะเยอะเราไม่ค่อยคิดเยอะจนคนอื่นมองว่าเราเชื่อคนง่ายจนแบบขนาดคนในครอบครัวเราเขาก็ว่าเราบอกว่าเราน่ะเชื่อคนง่ายเห็นใครมาชวนทำอะไรหน่อยก็ทำหมดเลยทำไมทิพย์ถึงต้องทำเพราะทิพย์ก็มีความฝันของตัวเองอยากมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาคุณเคยมีโมเมนต์ไหมแบบว่าเฮ้ยฉันอยากกินอันเนี้ยฉันซื้อกินโดยที่คุณไม่ต้องสนราคาอยากกินอันเนี้ยโดยที่ไม่ต้องสนว่าเฮ้ยสิ้นเดือนน่ะจะมีเงินจ่ายค่าบ้านไหมค่ารถไหมค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตไหมอ่ะอยากมีโมเมนต์แบบนี้ไหมอ่ะทิพย์อยากมีมากๆเลยเนาะมีอยู่ครั้งนึงเคยไปเห็นแบบ ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาเปิดในกระเป๋าของเขาอ่ะโอ้โหมีแต่แบงค์พันอ่ะเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วเขาควักซื้อของอ่ะคุณเชื่อไหมราคาเหยียบหมื่นอ่ะแต่เขาควักแบบเหมือนเศษกระดาษอ่ะฉันละโอ้ยฉันอยากเป็นแบบนี้ฉันอยากเป็นชีวิตแบบเนี้ยโดยที่ไม่ต้องมาคอยแบบว่ากังวลว่าเฮ้ยเงินมันจะหมดกระเป๋าไหมนั่นคือสิ่งที่เราเห็นแล้วเรามันตอกย้ำความรู้สึกเราว่าเราอยากได้แบบนี้มันเลยทำให้ตลอดที่เป็นสาวโรงงานมอเนาะที่พยายามทำหาทำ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 ค่ะนะแต่ว่าเรายังไม่เจอเครื่องมือที่ใช่ พอเราเริ่มเบื่องานเนาะเราก็เปลี่ยนนะเราเริ่มเต็มอิ่มกับสาวโรงงานและถึง19ปีเนาะทิพย์ก็เลยผันตัวเองมาเป็นช่างตัดผม เพราะมองว่าอาชีพนี้สามารถแบบทำไปได้ยาวนาน นะคะทำไปได้ยาวนานยิ่ง ถ้าเราตัดผมแล้วถูกใจลูกค้านั่นคือเราจะมีลูกค้าประจำตลอดชีวิตได้แต่พอโควิดมันเข้ามามันเริ่มทำให้ทิพย์มองเห็นบางสิ่งบางอย่างว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อมั่นว่ามันโอเคที่สุดแล้ว มันเริ่มไม่ใช่มันเริ่มสั่นคลอนโรคภัยมาคนไม่มาลูกค้าซื้ออุปกรณ์ตัดเองนักเรียนก็หยุดแล้วหยุดเล่าค่ะนะกลุ่มลูกค้าก็ทยอยหายไปหายไปบางคนอยู่ในเขตเป็นหนุ่มโรงงานหนุ่มโรงงานพอโควิดมาโดนเลิกจ้างโดนเอาออกงานทุกคนก็แบบกระจัดกระจายไปหมดเลยลูกค้าทิพย์หายเรียบเลยนะพอเราเจอแบบนี้มันเลยทำให้เราเริ่มมีมุมมองและความคิดแบบใหม่มาวันนี้เราจะอยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วเราต้องหาอะไรบางสิ่งบางอย่างทำเนาะเราต้องหาอะไรบางสิ่งบางอย่างทำแต่ตอนนั้นทิพย์ต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยขายสินค้าไม่เป็นสิ่งที่เราทำคือเข้าไปเรียนรู้นะเข้าไปเรียนรู้ว่าเฮ้ยออนไลน์มันคืออะไรสื่อโซเชียลเนาะบางอย่างคือมันใช้ยังไงเพราะวันนี้เรานะเราจะใช้สื่อโซเชียลในการสร้างตัวตนเราต้องเข้าไปรับรู้ด้วยว่าสื่อแต่ละสื่อเนี่ยเขาเน้นทางด้านไหนเนาะเขาเด่นทางด้านไหนเขาให้เราทำอะไรนั่นคือสิ่งที่ทิพย์บอกตัวเองแล้วทิพย์ก็พาตัวเองเข้าไปเรียนรู้นะแล้วก็เนี่ยวันนี้การที่ลุกขึ้นมาไลฟ์สดได้ออกมาแบ่งปันได้ก็เกิดจากการที่ทิพย์น่ะลงมือทำตามเขานะลงมือทำตามเขาทีเนี้ย ในการที่จะมาเลือกทำออนไลน์เนาะบอกแล้วว่าคุณคือคนกำหนดชีวิตของคุณเองวันนี้คุณคือตัวแปรสำคัญวันที่คุณบอกว่าคุณขึ้นมาคุณไม่มีความรู้คุณทำไม่เป็นคุณกลัวคุณอายคุณนู่นนี่นั่นโอ้สารพัดที่คุณจะพูดโดยเฉพาะคำพูดยอดฮิตเขาเรียกอะไรนะไม่มีเวลา นะคำสิ่งเหล่านี้คุณเคยพูดกับตัวเองไหมว่าจริงๆแล้วมันใช่จริงๆหรือเปล่า นะมันใช่สิ่งที่คุณอะบอกกับตัวเองจริงๆหรือเปล่า ที่บอกเลยนะว่าคนที่เขาเรียกอะไรคนที่เขาแสวงหาความประสบความสำเร็จอะไม่มีใครว่างหรอกทุกคนมีเวลา24ชั่วโมงเท่ากันแต่มันอยู่แค่ว่าวันนี้เรากับเขาอะมันใช้ต่างกันตรงไหนมันใช้ต่างกันยังไงทำไมเขาประสบความสำเร็จแต่เราไม่ประสบความสำเร็จคนส่วนใหญ่ในประมาณนะเคยเป็นสาวโรงงานมาอาทิตย์บอกได้เลยนอกจากที่แบบว่าไปทำงานอะช่วงเวลาที่ทำงานกลับมาบ้านค่ะนะบางคนก็ไปสังสรรค์ดูหนังฟังเพลงกินลงกินเหล้าตามภาษานะอันนี้คือทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำงานเหนื่อยมาแล้ว นะที่เหลือฉันคือเวลาพักผ่อนแต่ เราแตกต่างจากคนที่เขารวยๆกันตรงไหนคะคนรวยเวลาทุกเขาเรียกอะไรเวลาทุกนาทีของเขามันมีค่าเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยถูกไหมมันเลยทำให้เขานะรวยมันไม่แปลกเขาว่าทำไมวันนี้เขาถึงมีเราถึงไม่มีเพราะถ้าเรายังคิดอยู่ว่าเฮ้ยฉันทำตามแค่เวลาพอแล้วเราก็จะรู้สึกว่า มันเหนื่อยแล้วสำหรับเราในขณะที่คนรวยเนาะสมองเขาคิดหาทางที่จะแบบว่าพัฒนาธุรกิจให้เขาเติบโตอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแหละมันคือความต่างเช่นเดียวกันวันนี้เราบอกว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เราบอกว่า เฮ้ยเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ทำอะไรดีกว่าเฮ้ยโควิดมาอยู่เฉยๆเฮ้ยทำอะไรไปก็เจ๊ง นะถ้าเรามัวคิดอยู่แบบนี้แน่นอนค่ะชีวิตเรามันก็ไม่ไปไหนแต่วันนี้ที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเราอยู่ไม่ได้เราบอกอย่างนี้เลยว่าเฮ้ยถ้าอยู่แบบนี้อยู่ไม่ได้แล้วเพราะอะไรคะมีกินไปแค่วันๆแล้วอนาคตเราล่ะอายุที่เรามันเยอะขึ้นอีกแล้วเราจะทำยังไงเนี่ยแหละที่ผมบอกว่าวันนี้คุณขีดเส้นทางให้คุณเองยังไงคุณรักสบายตอนนี้ แล้วเอาไปลำบากตอนแก่ไหมแต่ไม่ที่บอกว่าเฮ้ยฉันต้องลำบากตอนนี้ฉันต้องเหนื่อยตอนนี้ฉันต้องทำตอนนี้ก่อนเพื่อที่ตอนที่ฉันอายุเยอะขึ้นฉันจะได้สบาย นั่นแหละคือสิ่งที่ทิพย์บอกตัวเองมันก็เลยแสวงหาทำอะไรหลายๆอย่างมานะจนในที่สุดนะเราก็มาเจอนะคะในโลกออนไลน์วันนี้ในโลกออนไลน์นะคะมันมีแบบว่าให้คุณเนี่ยสินค้ามากมายให้คุณอะไปจับจองเอามาขายกันได้เยอะแยะเลยแต่วันนี้สิ่งที่ทิพย์ไปเจอเนาะสิ่งที่ไปเจอเนี่ยคือมันก็เขาเรียกอะไรอะมันก็ มีจุดสำคัญในการเลือกเหมือนกันเนาะวันนี้ทิพย์ต้องบอกก่อนเนาะ ทิพย์จากสินค้าเนาะวันนี้ทิพย์ลุกขึ้นมาทำออนไลน์เกี่ยวกับขนมเส้นนะก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดแล้วก็ก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บยกซดเนาะอันนี้เราต้องบอกก่อนนะคะว่าวันนี้สิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยจะลุกขึ้นมาทำนะนอกจากคุณมีเป้าหมายมีความฝันแล้วแน่นอนค่ะสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จด้วยคือวันนี้สิ่งที่เราเลือกทำเนี่ยมันมีระบบสอนคุณไหม นะวันนี้ทิพย์ขึ้นมาทำขนมจีนนะคะในแบรนด์คนมักเส้นเนาะแน่นอนว่าอย่างแรกมันคือของกินทิพย์เป็นคนชอบกินทิพย์กินเก่งแต่ที่ทิพย์สนใจตอนแรกคือมีระบบในการสอนมีความรู้ในการสอนทิพย์เพราะทิพย์เป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้มากมายในโลกออนไลน์แต่พอเข้ามาเขามีความรู้ให้กับเราเรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานนะตั้งแต่พื้นฐานของการทำออนไลน์วันนี้คุณจะลุกขึ้นทำอะไรอ่ะ คุณจะกำหนดชีวิตตัวเองไปทางไหน คุณเป็นเขาเรียกนะคุณกำหนดชีวิตได้ค่ะแต่ถ้าวันนี้คุณไม่หาวิธีการหาหนทางที่จะไปถึงทางคุณด้วย มันเหนื่อยนะมันเหนื่อยมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเลยก็ได้ วันนี้พอทิพย์ลุกเข้ามาจับแบรนด์คนมักเส้นอย่างแรกคือความรู้นะความรู้ที่ทิพย์ได้มันทำให้ทิพย์เริ่มเขาเรียกอะไรเข้าใจออนไลน์มากขึ้นนะคะแล้วก็ใช้เขาเรียกอะไรนะการแต่งภาพแต่งรูปที่มันจะต้องเป็นพื้นฐานในการ ทำออนไลน์เนาะความรู้จำเป็นและสำคัญเราต้องติดอาวุธให้กับตัวเองก่อนนะคะเรื่องของความรู้นะทีนี้เสร็จปุ๊บ มีระบบในการส่งสินค้าให้กับทิพย์นั่นหมายความว่าทิพย์ไม่ต้องไปวิ่งเต้นนะคะทิพย์ไม่ต้องไปวิ่งเต้นโอ้โหไม่ต้องมาหีบห่อไม่ต้องมาแบบเอาของไปส่งเคอรี่เลยมีระบบนะคะส่งสินค้าให้กับทิพย์หมดเลยทิพย์มีหน้าที่ออกมาประชาสัมพันธ์ออกมาบอกต่อให้ผู้คนได้รู้จักนะคะให้ผู้คนได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ นี่คือหน้าที่ของทิพย์นะคะและที่สำคัญคือมีระบบสอนทิพย์ในการ Pre-order นั่นหมายความว่าวันนี้ทิพย์ไม่มีทุนนะคะทิพย์ก็สามารถทำได้นะคะหรือทิพย์มีทุนในการเปิดบิล280 บาททิพย์ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ระบบนี้ได้โดยที่ทิพย์ไม่ต้องเขาเรียกอะไรเราไม่ต้องไปสต็อกสินค้านะคะวันนี้บอกเลยว่าเหมาะมากกับคนที่ไม่มีทุนหรือทุนน้อยคุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้มาเรียนรู้เอาพื้นฐานไปความรู้มันสำคัญค่ะเมื่อคุณเป็นแล้วคุณอยากจะไปขายสินค้าตัวไหนคุณย่อมทำได้แต่วันนี้หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยฉันน่ะอยากมีรายได้นะฉันอยากจะเปิดกระเป๋าเงินอีกหนึ่งช่องทางแต่พอบอกเรียนรู้ปุ๊บจบเลยค่ะนะพับเก็บเลยพับเก็บเลย ทิพย์จะบอกว่าวันนี้ในโลกใบนี้มันไม่มีนะที่แบบว่าคุณเข้ามาทำโดยที่ไม่ใช้ความรู้อะ งานประจำที่คุณทำธุรกิจที่คุณทำคุณต้องใช้ความรู้ทางนั้นแต่ทีนี้วันนี้เรามาทำในโลกออนไลน์คนส่วนใหญ่ยังไม่ได้รู้จักเกี่ยวกับออนไลน์แต่ทิพย์เชื่อว่าคุณสามารถเรียนรู้ได้มันแค่คือเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนอีกหนึ่งวิชาที่เราต้องไปทำความรู้จักกับมันแต่เราทำบนมือถือเราไม่ต้องออกไปวิ่งเต้นเราไม่ต้องออกไปเจอคนในโลกความเป็นจริงเราคุยสื่อสารกับคนในโลกออนไลน์แต่วันนี้การเข้ามาในโลกออนไลน์เฮ้ยมันไม่ใช่แค่ว่าวันนี้อยากจะจับสินค้าอะไร เขาเรียกจับสินค้าอะไรแบบสามารถทำได้อะทำได้ไหมทำได้ค่ะแต่ถ้าวันนี้เราไม่รู้เทคนิคเราไม่รู้วิธีการอะไรเลยเราจะอยู่ได้แค่แป๊บเดียวแล้วเราก็จะล้มหายตายจากไปโลกออนไลน์และเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยออนไลน์มันทำยากจริงๆแล้วมันยากตรงไหนคะมันยากตรงที่เราไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ทำความเข้าใจอะไรกับมันเลยต่างหากมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยากแต่ทีเนี้ยวันนี้ในโลกออนไลน์มันมีความรู้ในการสอนเนาะอย่างวันนี้ทิปอะเข้ามาในแบรนด์คนมักเส้นอย่างแรกเลยที่ทิปได้นอกจากสินค้าที่เอามาลองกินแล้วทิปได้ความรู้ค่ะ มีโค้ชครูพี่เลี้ยงนะคะเข้ามาสอนนะเข้ามาบอกเทคนิคอยู่ตลอดเวลา มันอยู่แค่ว่าวันนี้คุณนั่นแหละมองหาไหมถ้าคุณมองหาคุณจะมองเห็น ถ้าคุณมองหาคุณจะมองเห็นในสิ่งที่คุณต้องการวันนี้ถามว่าอย่างตัวสินค้าเองเนาะมันเป็นของแห้งมันเก็บได้นานนี่คือเหมาะกับการทำออนไลน์นะคะเพราะอะไรเพราะเห็นไหมมันเป็นเส้นเปล่าๆมันไม่ได้มีส่วนผสมที่จะต้องบูดต้องเน่าอายุการทำงานอายุการใช้งานของมันเนาะอายุการเก็บสิต้องพูดอย่างนี้อายุการเก็บอะถึง1ปี น้ำหนักเบาค่ะส่งไปได้ทั่วโลกทุกศาสนาทุกเชื้อชาติกินได้ไม่ว่าจะเพศไหนก็กินได้มีอย.รับรองว่าปลอดภัยเพราะไม่มีสารกันบูดใดๆนะคะคนกินเจกินมังได้หมดเลยเพราะไม่ได้มีส่วนผสมที่เป็นเนื้อสัตว์เลยเห็นไหมแต่ถ้าอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดก็เช่นเดียวกันไม่มีส่วนผสมที่เป็นเนื้อสัตว์กินได้ทุกศาสนาแต่ถ้าเป็นก๋วยจั๊บเนาะเราต้องบอกก่อนว่ามีส่วนผสมของเนื้อสัตว์บางครั้งคนที่เป็นคนอิสลามไม่สามารถจะทานได้ แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็เป็นขนมเส้นแบบนี้สามารถเอาไปทำได้วันนี้สินค้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ย คุณบางคนเนาะแบบเขาเรียกไงเห็นเป็นเส้นแห้งอ่ะก็คงแบบเฮ้ยกินกับส้มตำกินกับน้ำยามันไม่ใช่มันเอาไปดัดแปลงได้เยอะมากนะคะใครที่แบบเขาเรียกอะไรใครที่แบบว่าชอบดัดแปลงกับเมนูทำอาหารที่บอกเลยว่ามันจะสนุกสำหรับคุณมากนะด้วยสีสันเนาะนะเห็นไหมคะสีสันมันสวยงาม นะสีสันสวยงามมากนะคะทิพเรียกมันว่าขนมจีนแฟนตาซีนะอันนี้ทิพเรียกเองเนาะมันเป็นขนมจีนแฟนตาซีที่แบบเฮ้ยสีสันมันสวยอะแล้วที่สำคัญคือมันเป็นสีจากธรรมชาติคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่ามันจะอันตรายเนาะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด8สีสีขาวเป็นสีแป้งธรรมชาติสีเหลืองแบบนี้นะคะจากฟักทองนะอันนี้สีเขียวจากใบเตยนะคะสีส้มแบบนี้จากแครอทสีแดงนะคะสีแดงจากแตงโมสีม่วงนะคะจากอัญชันมะนาวสีฟ้าก็คือจากดอกอัญชันนะคะส่วนสีน้ำตาลจะเป็นสีของข้าวกล้องเห็นไหมคะว่าเนี่ย มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันทำจากธรรมชาติอะแล้วทุกๆคนอะ กินแล้วก็ปลอดภัยอะ เราก็เลยกล้าที่จะบอกเฮ้ยเอามานำเสนอ ก่อนจะนำเสนอแน่นอนเราต้องลองกินก่อนมันเป็นยังไงเส้นมันเหนียวมันนุ่มมันโอเคไหมแล้วโดยเฉพาะเอาไปทำยำทิพย์ชอบมากนะเป็นอะไรที่ชอบสุดๆเลยนะคะเพราะเส้นมันไม่อืดมันไม่อมน้ำยำมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย อย่างนี้เลยที่ฉันต้องการนะเนี่ยแหละเพราะอะไรคะเพราะเห็นไหมพอเราเข้ามาปุ๊บ วันนี้เราคือคนกำหนดชีวิตตัวเองอะวันนี้คุณจะเลือกอะไรให้กับชีวิตเห็นไหมวันนี้พอทิพย์เจอแบบนี้เฮ้ยมันมีสิ่งที่ช่วยให้เราแบบทำงานง่ายสอนเรามันมีสิ่งที่อำนวยความสะดวกเรามันมีข้อดีที่ทิพย์น่ะมองเห็น ทิพย์ก็เลยเลือกสิ่งเหล่านี้ให้กับตัวเองถามว่าถ้าชอบตัวอื่นทำตัวอื่นได้ไหมได้ค่ะทุกอย่างไม่ได้มีผิดเพราะว่านี่คือคุณก็กำหนดชีวิตของคุณแต่สิ่งที่มันสำคัญและทิพย์จะย้ำเสมอเลยคือการเรียนรู้ค่ะมันจำเป็นและสำคัญมากถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณจะใช้โลกออนไลน์ในการสร้างรายได้แต่คุณไม่เรียนรู้ทิพย์บอกเลยว่าคุณพลาด คุณพลาดอย่างแรง เพราะความรู้มันคืออาวุธที่จะทำให้คุณไปออกสนามรบ แต่วันนี้คุณไปออกสนามรบ แต่คุณไม่เอาอาวุธอะไรไปเลย สุดท้ายคุณก็จะตายคุณก็จะโดนคนอื่นเขาฆ่าคุณตายนะคะฆ่าในที่นี้ค่ะไม่ต้องใครเลยตัวคุณเองนั่นแหละคุณจะเดินออกจากสนามนี้ โดยที่แบบไม่มีใครมาทำอะไรคุณหรอก เพราะอะไรคะเพราะคุณไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้คุณไม่ได้มีความรู้คุณไม่ได้มีไอเดียใหม่ๆคุณไม่ได้มีเขาเรียกอะไรไม่ได้มีสิ่งแปลกใหม่แต่คุณก็แค่ทำไปอย่างนั้นพอเจอปัญหาคุณก็จะท้อเจอปัญหาคุณก็จะเหนื่อยคุณจะแบบเขาเรียกอะไร ถอยทับกลับไปเองอะนะคุณจะถอยทับกลับไปเองสุดท้ายคุณก็จะเลิกไปเลยแล้วคุณก็จะรู้สึกไม่ดี กับการที่คุณจะมาทำออนไลน์ แต่ถ้าคุณมองจริงๆแล้วเห็นไหมออนไลน์เฮ้ยทำไมคนนี้อายุเยอะทำได้เอ้ยทำไมไอ้น้องคนนี้เอ้ยแค่ป.5 ป.6 เฮ้ยทำไมออกมาไลฟ์สดขายโอ้โหเจ้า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 เนาะทำไมบางคนน่ะจบแค่ป.6 บางคนจบม.3 บางคนเป็นคนเขาเรียกอะไรนะเป็นยามบางคนเป็นคนกวาดขยะบางคนเป็นแม่บ้าน เขาเห็นอะไร ทำไมเขาทำได้ ในขณะที่คนบางคนจบปริญญามามีหน้าที่การงานดีๆทำไมคุณทำไม่ได้ เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่เราจะต้องมาหาคำตอบให้กับตัวเองว่าวันนี้ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเองคุณจะกำหนดไปทางไหน เรารู้แล้วว่าเฮ้ยวันนี้ฉันรู้แล้วฉันจะเอาในโลกออนไลน์สิ่งที่ทิพย์ทำคือเรียนรู้ค่ะแล้วลงมือทำค่ะนะถามว่า ความสำเร็จอะของคนเรามันไม่เท่ากันมันอยู่แค่ว่าวันนี้ใจเราต่างหากจะยืนหยัดอยู่ไหมถ้าวันนี้เราบอกว่าเราเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จถูกไหมอยากจะมีชีวิตที่มันดีอะวันนี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราเจอเครื่องมืออะเพราะออนไลน์คือเครื่องมือที่สร้างรายได้ให้คุณแบบมหาศาลแบบไม่มีเพดานรายได้อะมันไร้ขีดจำกัดอะในขณะที่ทำงานโรงงานเป็นไงคะก็ได้แค่วุฒิการศึกษาคุณทำงานเป็นข้าราชการคุณก็ได้แค่เงินเดือนของคุณจริงไหมไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างที่ไหนก็ตามมันก็ได้ในสิ่งที่คุณได้แค่นั้น ปีหนึ่งเงินขึ้นครั้งหนึ่งปีหนึ่งขึ้นครั้งหนึ่งแต่ระบบบางระบบค่ะมันมีเพดานของมันเต็มแค่นั้นก็คือแค่นั้นคุณไม่มีทางที่จะทะลุเพดานไปได้ แต่ในโลกออนไลน์ มันไร้ขีดจำกัด นะคะมันไร้ขีดจำกัดที่บอกว่ามันเป็นอาชีพที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้เราไม่จับเราไม่ได้แล้ว อยู่แค่ว่าวันนี้คุณเลือกอะไรให้กับชีวิตตัวคุณเองถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำอยู่คุณดีแล้วคุณพอแล้วคุณโอเคแล้วโอเคค่ะจบค่ะคุณไม่ต้องคิดที่จะกระเสือกกระสนหาอะไรทำเพิ่มไม่ต้องคิดที่จะแบบเฮ้ยเปิดช่องทางการไหลของเงินอีก แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยชีวิตฉันทุกวันนี้มันยังไม่โอเคฉันอยากมีอะไรที่มันมากขึ้นกว่านี้อยากมีอิสรภาพทางการเงินและเวลามากกว่านี้ และไม่พอสิ่งที่เราทำมันสามารถส่งต่อให้ผู้คนน่ะได้มีชีวิตที่ดีเหมือนกับเราด้วย เพราะในโลกออนไลน์เราไม่สามารถที่จะทำอะไรแล้วอยู่คนเดียวได้นะคะเนาะเราต้องมีการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ เขาเรียกอะไรสร้าง สัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะแล้วแบบพอเขาเห็นเราเงี้ยเขาถ้าเกิดเขารักเราเขาชอบเราเขาก็จะมาสนับสนุนเราเขากับเราก็จะกลายเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแบ่งปันสิ่งดีๆถ้าวันนึงเขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากสร้างรายได้บ้างอ่ะเขาก็จะต้องติดต่อมาถามเราถูกไหมถามวิธีการถามแนวทางว่าถ้าอยากจะจับรายได้บ้างพี่คะหนูต้องทำยังไงอ่ะเห็นไหมเราอ่ะเห็นไหมเราก็คือเหมือนกับว่าเราจะมีเพื่อนที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีไปด้วยกันและถ้าวันนี้เขามองเห็นโอกาสเฮ้ยเขาเอาสิ่งเหล่านี้ไปทำบ้างแล้วมันสร้างรายได้ให้กับเขาให้ชีวิตเขาเนี่ยมันดีขึ้นเขาก็จะส่งต่อสิ่งเหล่านี้ไปอย่างไม่รู้จบเป็นทอดทอดต่อไปเช่นเดียวกันแต่วันนี้ ตัวเรานี่แหละคือคนที่จะกำหนดทิศทางให้กับตัวเราก่อนที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางแบบนั้นวันนี้คุณเลือกอะไรให้กับตัวเองทิพย์บอกแล้วว่าออนไลน์มันจะอยู่กับทิพย์มันจะอยู่กับเราเนี่ยไปอีกนานนะถ้าวันนี้ เราเจอแล้วเราเห็นแล้วเราแบบเข้ามาสัมผัสกับมันแล้วอ่ะจะไม่สู้สักตั้งหรอนั่นคือสิ่งที่ทิพย์บอกนะทิพย์บอกตัวเองวันนี้ไม่ได้เก่งอ่ะแต่เราเรียนรู้ได้บางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จแต่วันนี้เราบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันต้องยืนหยัด ฉันจะต้องแย่งพื้นที่ในโลกออนไลน์ให้ได้นะคะนะวันนี้ช่วงนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าโหแบบคนกำลังแห่เข้ามาคุณอย่าลืมนะคนที่เข้ามานะมันก็จะมีทั้งคนที่แบบว่าหัวการค้าหัวที่เป็นนักธุรกิจเขาก็เข้ามาคนบางคนเป็นครูเป็นโค้ชสอนที่แบบว่ามาสร้างรายได้ในการแบบสอนก็มีบางคนมาทำคลิปที่มันสร้างรายได้ให้กับตัวเองก็มีบางคนเข้ามาแบบเฉยๆมาหาบันเทิงคุณล่ะคะอยู่ในกลุ่มไหนนะคะคุณอยู่ในกลุ่มไหนถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยวันนี้ทุกสื่อฉันสามารถที่จะสร้างรายได้กับในสื่อนั้นได้โอเคค่ะเข้ามาเรียนรู้เข้ามาลองทำดู ทุกวันนี้นะคะมันมีความรู้สอนเยอะมากครูโค้ชที่เขาออกมาแบ่งปันแบบฟรีๆมันเยอะ อยู่แค่ว่าวันนี้คุณนั่นแหละตักตวงสิ่งเหล่านั้นให้ตัวคุณเองไหมหรือคุณเอาตาของคุณไปมองแต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จแล้วคุณเคยมองไหมคะว่าที่เขาไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไร เขาทำอะไรให้กับตัวเองบ้างแต่ทำไมขณะที่ใครบางคนทำงานประจำเนาะยังสามารถที่แบบว่าแบ่งเวลาบางช่วงเนาะยอมนอนดึกเหนื่อยมากขึ้นเพื่อที่จะเรียนรู้และลงมือทำบางอย่าง พอผ่านระยะช่วงเวลานึงเป็นไงคะเขาสามารถปลดล็อกตัวเองได้อย่างเงี้ยคุณอยากมีชีวิตแบบนี้หรือเปล่าถ้าอยากมีค่ะเราต้อง เริ่มเรียนรู้และลงมือทำก่อนแล้วที่สำคัญคือเราต้องยืนหยัดในการทำด้วยไม่ใช่มา5วัน10วันแล้วเลิกอันนั้นยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกันค่ะวันนี้การที่คุณทำงานประจำกว่าคุณจะได้เงินขึ้นเห็นไหมคุณก็ต้องทำถึง1ปีถูกไหมคะขึ้นแล้วเยอะไหมคะบางที200 300ต่อปีแต่คุณก็ต้องทำงานทั้งปีกว่าคุณจะได้เงินขึ้น1รอบแล้ววันนี้การที่เข้ามาทำงานในโลกออนไลน์เราคือนายตัวเองนะคะเราคือนายตัวเอง เป็นเจ้าของเองทำไมวันนี้เราไม่ลองทำบ้าง ทำไมเราไม่ลองทำแบบว่า ใช้ระยะเวลาเท่ากับที่เราทำงานประจำบ้างบางครั้งมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมีรายได้เนี่ยมากกว่างานประจำที่เราทำอีกก็ได้จริงไหมแต่มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยวันนี้เราเนี่ยทำมากน้อยแค่ไหนทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยคุณคือคนกำหนดชีวิตเลยนะคะอย่างที่บอกเนาะถ้าคิดว่าดีชีวิตที่เป็นอยู่ดีก็ไม่ต้องทำแต่ถ้าวันนี้คุณมองเห็น สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะได้เพิ่มนะคะรายได้ที่คุณอยากจะได้หรืออาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่จะสร้างเม็ดเงินให้กับคุณวันนี้เข้ามาเรียนรู้และลงมือทำค่ะคุณคือคนกำหนดทุกอย่างถ้าวันนี้คุณทำคุณได้ถ้าคุณไม่ทำคุณก็ไม่ได้คุณเรียนรู้คุณก็จะเก่งนะคะคุณก็จะเก่งคุณก็จะมีประสบเขาเรียกอะไรมีประสบการณ์มีความรู้ที่จะเอาไปต่อยอดได้แต่ถ้าวันนี้ไม่รู้อะไรเลยค่ะแน่นอนค่ะต้นทุนเราก็คือศูนย์ถูกไหมไม่มีความรู้ต้นทุนก็คือศูนย์ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่าเฮ้ย สละเวลาความสุขบางช่วงเนาะเวลาที่จะแบบเอาไปเล่นเอาไปหัวเนาะเราก็เอามาทำบางสิ่งบางอย่างเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง ลองใช้ระยะเวลากับมันดูซิวันนี้ทำโอกาสที่ได้คืออาจจะรอดและไม่รอดแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยไม่รอดอย่างเดียวนะคะไม่ได้เกิดอะไรเลยเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจงเลือกเส้นทางชีวิตให้กับคุณนะคะจงเลือกให้กับตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยคนอื่นเขาแค่เอาโอกาสมาให้แต่วันนี้คนที่จะคว้าและเอาแล้วเขาเรียกอะไรนะพาโอกาสนี้ไปกับตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งนั่นคือตัวคุณคุณคือคนกำหนดชีวิตวันนี้อยากได้ชีวิตแบบไหนนะคะจงขีดเขียนและกำหนดมันเองไม่มีใครนะคะมาขีดเขียนแทนคุณได้ไม่มีใครมากำหนดชีวิตของคุณได้เพราะฉะนั้นคุณคือคนที่เลือกเองทั้งหมดนะคะโอเคนะคะวันนี้เป็นสิ่งดีๆที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะคะอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้สลักสำคัญอะไรมากแต่บางครั้งคนบางคนมองข้ามนะคนบางคนฟังแล้วอาจจะปลดล็อกให้กับตัวเองได้นะคะนะทิพย์ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์และถ้าใครนะคะคิดว่ามันเป็นประโยชน์เนาะช่วยทิพย์กดไลค์กดแชร์ออกไปเพราะการแชร์ของคุณอาจจะทำให้ใครบางคนเจอโอกาสดีๆบางอย่างก็ได้นะคะโอเควันนี้ทิพย์ไปแล้วโอกาสหน้าจะกลับมาพบกันใหม่นะคะพร้อมสาระความรู้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ